เฮ้ยดูเหมือนว่าเราจะอยู่ในเกมผิดเกมเปล่าวะทำไมเกมเรามันเป็นสี่เหลี่ยมวะปกติเกมเรามันเป็นแบบไอ้นี่ไม่เหรอวะแบบ
กลม
เป็นกลมๆเป็นรูปเป็นร่างไม่เหรอวะ
เฮ้ยตกใจ
เรามีเอ้ย แล้วเรามาอยู่ในเกมอะไรมาคือมันคือเกมอะไรเนี่ย
เฮ้ย
มันเกมอะไรวะ
เฮ้ย
เกมเหลี่ยมๆแบบนี้มีเกมเดียวหรือเปล่า
เกมเหลี่ยมแบบเนี้ย
Ark Survival
ใช่
Survival ไอ้เหี้ย
Survival แน่นอน
เหลี่ยมเหมือนคนเลย
ว่าใช่
เหลี่ยมเหมือนคนเลย
เหลี่ยมเหลี่ยม
วันนี้เรามาอยู่กับใครวะครับเนี่ย นี่เรามาอยู่กับใครครับ
โอ้วันนี้อยู่กับผมครับบักเอกครับ Rin_Zavada ครับผม
ธรรมดา ตัวติดตามไว้ใต้คลิปนะครับอันนี้ใครครับ นี่ครับใครครับ
โอ้โห
โชว์ใช่ไหมอันนี้โชว์มันเป็นชื่อช่องใหม่นะครับผมชื่อว่าอะไรบอกเข้าไปดิ
SoulRoZ
เย้สกุลอส อันนี้ใครครับอันนี้ใครครับ
ผม
อุ้ย
ฟิลครับมันจะช่อง
ฟิล
มันจะช่องฟิลลี่คุงนะ
เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับไม่ใช่
ซีเล็กนะครับ
เฮ้ยเสียง
เลยวะ
เฮ้ยมันมีเกมนี้มีเสียงด้วยใช่ป่ะครับ
ครับอันนี้ใครครับเนี่ย
บอสครับมาจาก BZK ครับ
อ๋อลืมกด dislike กันได้นะครับ
โอ้โหไม่ไหว
ลิงก์ช่องที่อยู่ใต้คลิปสามารถไป dislike เป็นกำลังใจให้น้องบอสได้
โอ้โหไม่ไหว
เออนี่ใครครับนี่ใคร
สวัสดีครับอยู่กับผมนารุ
อ๋อนี่ครับเราจะไปเล่นกันเลยนะครับผมจะไปเล่นกันเลย
บายบายบาย
โอเคครับมาอยู่กันในตาแรกนะครับผมเรื่องใครจะได้เป็นวะนี่เหมือนว่าเราจะมาสืบคดีว่าใครเป็นแบบเนี้ย
ไอฟิล์ม
ใครเป็นปัญหา
จริงครับ
ถูก
1209เป็นครับ1209เป็นเชื่อผม
คิดว่า
ว่าเปอร์เซ็นต์เป็นอย่างน้อย
เชื่อผมดิ1209เป็นนะเชื่อผมดิ
ฟิล์มต้องเป็นแล้วแหละ
วี
เย้ย
เฮ้ย
วี
เย้
เฮ้ย
เฮ้ยพี่เป็นคนดี
เฮ้ย มึงคนไหน
เป็นคนเลวเฮ้ย
คนไหนเฮ้ยไม่คน
ใครเป็นคนไหนไม่รู้
ใครตกอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยเป็น
ใครเป็นอ่ะ
เฮ้ยเป็นวะไอตัวดำๆไอดำๆไอดำๆไอดำๆ
เออมัน
ดำไม่ดำดำไหนอะดำดำไหนอะ
มันที่มันใส่ชุดเกราะเหมือนทหารน่ะ
จริงเหรอ จริงเหรอ ไอ้ดำดำเหรอ
ใครเป็นตัดได้เลย
เฮ้ยไอ้ดำดำยิงดี
หน้าไอตัวนั้นเป็นไอหน้าเขียวๆอ่ะเหมือนกอลัมมามันเป็น
จริงเหรอ
นี่
จะยิงมันยิงมัน
จริงเหรอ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 
แล้ว
จริงเหรอ
เอ้ย
กอลัมกอลัม
ใครอ่ะ
กอลัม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 
คนแก่กอกระบอก
กอลัมกอลัม
เอาธนูธนู
ธนูธนู
กอลัมกอลัม
เร็วไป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 เร็ว เพื่อนซ่อน
เพื่อนเพื่อน
กอลัมเป็นกอลัมเป็น
ไหนก็เริ่ม
ตอนแรกดู
กอลัมเป็น
เนี่ยมัน
เอ้า
เดินผ่านมันมีคนตาย
กอลัมเป็นกอลัมเป็น
โอ้ไม่ไหวโอ้แพ้เริ่ม
แก่อุ้ย
มันมีคนก่อกบฏว่ะรอบแรก
ครับมีคนก่อกบฏภายนี้เราต้องนั่นแหละครับ
เออเมื่อกี้แบบเมื่อกี้จะกระโดดไปหาเว้ยแม่งเกือบตกเลยเสียวที่ผ่าน
เมื่อกี้
แต่มันดียังไม่ตกดี
จริงครับ
ผมว่าตานี้ในมู่เราเป็นนะเยอะขนาดนี้
จ
ริงมา10 20คนเลยมา10กว่าคนอ่ะแอนตี้เราอ่ะเกือบ10
ให้หมดเลยครับใครเป็นนะให้หมดเลยใครเป็นใครเป็น
เป็น
ใครเป็นใครเป็นใครเป็น
มีคนเป็นมีคนเป็น
ใครเป็นหน้า
ใครเป็นนะ
ไปแล้วไม่รู้ใครไม่รู้ใครกูไป
ไม่รู้ใครดูไม่รู้เรื่อง
ใครเป็นหน้า
ใครเป็นใครเป็น
พี่นัทไอพี่นัทเป็นไอพี่นัท
พอไกลแมน
แก่เป็นแก่เป็น
ไอ้แก่เป็นเหรอ
ฟอร์มอินฟอร์มเป็นไออิน
ฮะผมไม่ได้เป็น
อินฟอร์ม
อะไรอ่ะ
อินฟอร์มเป็น
ไม่ได้เป็น ผมไม่ได้เป็นผมไม่ได้เป็นนะอะไรอ่ะ
ใช่เปล่า
ผมไม่ได้เป็น
ใช่เปล่าไม่ได้เป็นใช่เปล่า
โ
อ้ยฟอร์มเป็นโอ้
เออจบเลย
โอ้เป็นเกินอ่ะเออแหมมึงไล่ตามซะขนาดนั้น
พี่เอกผมเขาแม่นเกิน
ทำไมเขาไม่รู้เป็นคนทำไมเขารู้รู้วะ
เ
เย้ย
เฮ้ย
เย้ย
เป็นคนดีอีกแล้ว
คนดีอีกแล้วอ่ะทำไมเราได้เป็นคนดีอ่ะ
พี่นัทเป็น
เฮ้ยใครอ่ะ
โดดไปดิ
พี่นัทเป็น
กู
โอ้ไม่มีเพื่อนเลยใคร
มึงอ่ะ
เย้ยโอ้ยเพื่อนอยู่
โดดไป
หน้าเป็นไอ้
เฮ้ย
หน้าเป็น
เวียนหน้าเป็น
เฮ้ยสตีฟ
สตีฟ
สตีฟจ็อบสตีฟจ็อบ
เฮด้าเป็นเฮด้าเป็น
เฮ้ย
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 เฮ้ยขบวนไปแล้ว
จุ๊บ
แพนด้า
ยิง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 
อุ้ย
ยิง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 
ตายตายกูตาย
ยิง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 
ปิ้ว
บิวสวย
เอาว่ะแม่น
ว่าเฮ้ย
โคตรแม่น
เย้ย
เฮ้ยแม่นเกิน
ทิ้งไก่เต็มแบบเลย3 กับ 11เนี่ย
พี่กายพี่กายพี่กายเนี่ยเหรอ
ยิงไก่
สาวมาสาวมาสาวมา
แปะ
มา
เกย์
อ่า
เฮ้ยเกาหลีมาไงเนี่ย
เออว่าไม่อยู่ในป้าย
เฮ้ยคนเกาหลี
เขาไม่ได้จ่าย
เฮ้ย
เซโย
อ่า
อัตมาล
อ่า
คนในที่เป็น
ว้าว
อ่า
เฮ้ยตัวสีชมพู
อะไรเกิดอะไรขึ้น
ใครเป็น ใครเป็นวะใครเป็นวะ
ใครเป็น
ไอ้แก่เป็น
ไอ้แก่
เฮ้ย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 
แก่แก่แก่ ไอ้แก่แก่
เนี่ย
ลุยแก่ลุยแก่ลุยแก่
โอ้ยเก่ง
ว่าตาย
ใครเป็นอ่ะ
เว้ยฟิล์ม
แล้วใครเป็น
ไกลเลย
ชื่อที่ใหญ่ ชื่อที่ยาวที่สุดเลย
พี่
นั่นไงอยู่ตรงกลางบ้านอยู่ตรงกลาง
โอ้พี่เอกเป็นอ่ะโอ้
ใช่ใช่
โอ้โอ้อะไรอ่ะ
โอ้พี่
เฮ้ยพี่เอก
โยโยโย
โอ้
แม่งเอ้ยติดขอบแม่งเอ้ย
แม่ง
อยู่ดีๆก็หน้ามืด
ยิงสองคนอ่ะ
เฮ้ยติดคุก
เย้ย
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 คนในตี้เป็นคนในตี้เป็นคนในตี้เป็นตาเลย ไม่เคยมีคนในตี้ไม่เป็นเลย
ชวเวอร์ชวเวอร์
ชัวเวอร์แน่นอนแน่นอน
ใช่เหรอ
ชัวเวอร์
คนในตี้เราเป็นนั่งเกือบทุกตาแล้ว
เดี๋ยวทุกตา
มีแค่ตาสองตา
แอะไอเหลี่ยมแก่
ไอ้
เอ้ยแก
แก่เป็น
ไอ้เว้งวัน
ฆาตกร
กูฮีโร่
ไอ้เด็กเก่ารั่วเลย
แก่เป็น
แก่เป็น
เก็บพ่อ
เลยเย้
น่ากลัวจังเลยเย้ย
เย้ย
เอ้ย
เย้ย
เย้
เย้ย
โอ้ยเจอสีชมพูเต็มแก๊งเลย
มึงจะถือแผนที่แล้วมึงวิ่งตามกันมาทำไมเนี่ย
เย้ย
เฮ้ยฆาตกรไม่ทำงานว่ะ
โอ้ฆาตกรแม่งกากว่ะโอ้
เย้
โอ้ไม่ไหว
โอ้ว่าจอกจังนะ
เย้ย
ไม่รู้
เย้ย
เย้ย
เอ้ยใครแย่งทองกู
ใครเป็นใครเป็นใครเป็น
ไอ้บอสไอ้บอสมันตายบ่อยจังวะ
ฮามาชิฮา
นั่นไงนั่นไง
ฮานานานา
เย้ย
เย้ย
ใจตกใจ
ตกใจกูเข้าเกมมาพวกมันให้กูขึ้นนั่นเลยเมื่อกี้นะ เข้าเกมมาฟลุปขึ้นนั่นเลย
เย้ย
เย้ยเอ็นตี้303เฮ้ย
เย้
เอ็นตี้ว่ะ
โอ้สิยุ
ยิงไม่โดน
พี่นัทเหรอ
ยิงไม่โดน
พี่นัทเหรอ
ยิงไม่โดน
ไอ้เหี้ยเลย
ไม่ฟรีไม่ฟรีไม่ฟรี
ยิงไม่โดน
ไอ้เหี้ยแล้ว
ยิงไม่โดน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 
ทำไม
เฮ้ย พี่นัทเหรอพี่นัทเป็นเหรอ
ไอ้ฟรีไม่ฟรี
บ้า
พี่นัทตายแล้วพี่นัทตายแล้วพี่นัทตายแล้ว
เยอะเชื่อผมเก็บผีใกล้ตัวไว้ เย้ย เฮ้ย
เฮ้ย
กูเกลียดเสียง
เยอะ เรียบร้อย
เฮ้ยไอ้เย้ย
เอาเร็ว
สวย
เรียบร้อย
นี่คือการแบ่งเบนความสนใจกรีดปุ๊บไม่เลือดเลย
อ๋อตอนนี้หายยัง
หายแล้วหายแล้ว
เย้ยผมหา murder ให้เองเดี๋ยวผมฆ่าโชว์
เฮ้ย
เย่
ไอโชว์
เอาค่ายโชว์
ไอโชว์ murder
เอา murder โชว์
บอสโชว์พยากรณ์ให้ดูบอสกันไหม
ไหนพี่เฮ้ยนี่มันหลวงปู่เข็มเดินบนกองไฟ
เฮ้ย
โอ้ย
ลงด้วย
murder ไอคนที่ใส่ชุดพระราชาไม่ไหวเลยมันฆ่าแต่หน้าผมเลย
เออ
เฮ้ยพอเมมึงกูตกใจ
ไม่มีใครลอยเลยอ่ะ
เชี่ยแล้วเชี่ย
เอ้ย
โอ้โอ้โว้อยู่จนหมดเวลาเออก็
เย้ยเชื่อผมว่าอีก20 วิอยู่ต่อยว่ายังทันนะเย้ย
เย้ย
เยอะ
20 วิเอง
พี่เอก20 วิทน
อีก10 วิครับ10
10 9 8 7 6 4 3 2
8 7 6 5
เหี้ย
4 3 2 1
โยโย
โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะผมใครที่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะผมชอบทุกคนอยู่ใต้คลิปนะผมก็
ครับผม
ขอสักกี่ไลค์ดี
10 ไลค์10 ไลค์
5 ไลค์ครับ5 ไลค์ครับ10 ไลค์ครับ5 ไลค์
ไลค์10 ไลค์5 ไลค์ยังดี
10 ไลค์
ผมขอ30ไลค์
เฮ้ย
ขอหนึ่งไลค์ครับ
หนึ่งไลค์คนละ1 ไลค์นะครับ
ถ้า100ไลค์ก็คงจะดีมันไม่ถึงเลยมีคนดูน้อยเลย
เออ
บอสโง่